คลิปปังแตกหมื่นแตกแสนยังไม่เคยได้เลย ขอบคุณค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ สาวภาคใต้ สมควร เห็นนั่นมีผู้หนึ่งน้องแสงเดือนนะ น้องแสงเดือนอยู่ที่ สวัสดีค่ะหนึ่งดวงตา มีสองดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ ตอน 4 ทุ่มเลย แต่ส่วนมากอะผู้ใดเนาะแวบๆ มาเที่ยวชมสะพานไทยลาวเด้อ จังหวัดหนองคาย จังหวัดบึงกาฬ มุกดาหาร ไม่เคยไปค่ะ รู้จักทุกท่านที่เข้ามาในห้องไลฟ์ด้วยค่ะ เป็นคนภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคอีสาน อยู่ตรงไหนแจ้งกฎนะคะ ถูกกฎถูกเกณฑ์ของเขาบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ บางทีเราไม่รู้ละเอียด ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องจันเจ้าการเกษตร เข้ามารับชมทักทายกันนะคะ มาคุยกันก่อนด้วยนะ มาพูดคนเดียวก็ไม่มีเรื่องจะคุยเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้เกิดคันคอยิกๆเลย เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ แล้วก็นอนดึกค่ะ อาจจะเป็นเตอร์มือเก่ามือใหม่ มาทักมาคุยกันได้ค่ะ การมีปฏิสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องสำคัญเนาะค่ะ เพราะว่าเราไปผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้ เราต้องจับมือเพื่อนหลายๆคน ขึ้นอ้วนขึ้นนะคะ หาเพื่อนคุยสะสมเวลาเก็บเวลา 60,000 นาที ใครมีเข้ากล้องหน่อย จำปีรับชมอยู่ที่ไหนคะ มาทักทายกันก่อนค่ะ คุยกันก่อนนะคะ จำปีกำลังเป็นตลาบแล้วบัดนี้จื่อไว้ กินลาบจ้าล้อมื้อนี้ได้แนวมา เป็นกำลังแรงใจให้หน่อยนะคะ คุยทักทายกันก่อนนอนวันนี้ จำปีกำลังผ่านกฎผ่านเกณฑ์ได้ตั้งค่าแล้ว แบบมืออาชีพจริงๆถึงจะใส่ได้อะ แต่เมื่อก่อนมาส่งกำลังใจก็ให้คะแนนกันด้วยค่ะ สวัสดีทักทายเด้อ มีผลลัพธ์ดีเนาะ ถ้าลงคลิปไปมันก็พอส่ำนั้นล่ะ หน้าที่ยอดเวลามันก็ นอนฟังอยู่ค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ เบิดอัน โปรโมชั่นของมันนะ เกิดที่อุดรธานี เฟซบุ๊กทุกท่าน ครีเอเตอร์มือเก่ามือใหม่ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สวัสดีค่ะ หนึ่งดวงตา มีสองดวงตานะคะ สวัสดีค่ะ ซ่อมผักกันจนแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ประมาณนี้ มาคุยทักทายกันเด้อค่ะ วันนี้ทานข้าว คุณกีรประภาชัยวันนอนฟัง ขอบคุณนะคะที่ยังให้กำลังใจค่ะ ว่ากฎมันมีอะไรบ้าง เขาก็มีอยู่เลย อาจารย์เขามาไลฟ์สดสอนอยู่ค่ะ สอนเรื่องกฎของกฎชุมชน คุณมีความทรงจำ สวัสดีทักทายเด้อ ใครเอ่ยมาทักกันก่อนค่ะ คอมเมนต์มาด้วยค่ะ รับชมอยู่ที่ไหนคะ เนาะ ก็ดีใจดีใจไหม เฮาก็มีอัน กำลังใจสู้ต่อไปเด้ ถ้าว่าฤดูฝนเยอะเนาะค่ะ แต่ช่วงเดี๋ยวนี้เป็นหน้าหนาว เหมือนทางอีสานไหมคะ ทักทายกันได้นะคะ ฮ้อนก็ต้องเปิดผ้าออกเลย ดึกๆก็ต้องเปิดผ้าออกเนาะ มันอากาศเปลี่ยนแปลงอะไรเป็นหวัด เราโฟกัสตรงไหนเราถึงจะผ่านได้เร็ว โฟกัสตรงคลิปหรือว่าไลฟ์สดค่ะ ที่ได้ผ่านเนี่ยได้เข้ามาส่งกำลังใจกันนะคะ มาคุยทักทายกันก่อน ช่องจันเจ้ายินดีต้อนรับค่ะ เชิญเข้ามาในห้องนะคะ เปิดประตูรอเพื่อน ชัดเจนดีไหมคะ รับชมชัดเจนดีไหมคะ รับชมอยู่ที่ไหน ข้ามภาคข้ามฟากไปเลยเนาะ เขาเรียกว่าข้ามภาค จากภาค สวัสดีนะคะสองดวงตา แวะมาทักทายอยู่ที่จังหวัดอะไรเอ่ย สุราษฎร์ธานีค่ะ ชัดเจนค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจแวะมาทักทายก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บอกเพื่อนๆได้ว่า เฟซบุ๊กเขาไม่ได้โกหกเนาะ เขาให้ เมื่อกี้พูดถึงไหนต่อ ไม่เคยไปแต่เกิดอยู่อุดร <coughs> ท่านครบปีก็เขาสิยกเลิกกัน สิลุบตัวเนาะ ที่ต้องเรียนสมัครโปรโมชั่นใหม่แล้วเลยค่ะ ผ่านแล้วทำยังไงมีเคล็ดลับยังไง แชร์บอกกันด้วยนะคะ วันนี้ทานค่ะเอากินเข้าไปหลายๆมันจะขับโรคออกเนาะ ขับโรคเชื้อไวรัสเชื้อหวัดนี่แหละให้มันออกไป มือเก่ามือใหม่ที่ยังไม่ผ่านแล้วเขาห้ามใช้เสียงเพลง เราก็ต้องได้ไปลบเนาะ ยังไปเพราะว่า เบิ่งโปรไฟล์ดูโปรไฟล์นี่มันก็มันน้อยเนาะค่ะก็เลยเบิ่งยังมาออกจ้ะก็ทำดีมากเนาะแบบ สร้างกฎขึ้นมาแบบ ให้ปลอดภัยสำหรับ Facebook เพราะมันหลายข้อมากนะกฎมันก็ ละเอียดอ่อนอยู่เด้บางที ก็ไม่รู้เนาะ บางทีนะคะ เชิญค่ะแวะเข้ามาน้องสมควร สวัสดีนะคะน้องสมควร วันนี้เนี่ยมัวแต่คุยกันคำเลยนะพี่กัน ทุกวันนั่นแหละ แล้วก็ดีกว่าเล่นเปล่าๆเนาะบางที ได้ค่าอินเทอร์เน็ตเนาะใจรักเรามาแชร์ประสบการณ์ดีๆการมีปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาชมทักทายขอเชิญมารับชม ส่งกำลังใจกันค่ะ มาคุยทักทายเก็บเวลาสะสมเพื่อที่จะ ก้าวไปเนาะให้ถึงฝั่งฝันเนาะค่ะ เก็บเวลาสะสม 60,000 นาที เฟซบุ๊กทุกท่าน ครีเอเตอร์มือเก่ามือใหม่ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้ามาทักทายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน เพราะว่าผ่านแล้วต้องตรวจสอบอีก เสียงเพลงมีติดลิขสิทธิ์เยอะ เพราะเขาเอาแจ้งด้วยนะคะ รับชมอยู่ที่ไหนชัดเจนดีไหมคะ อยากเฮ็ดก็เลยเฮ็ดไปจั่งซี้ละ จักสิถึงฝั่งฝันนำเขาอยู่บ่ ใครว่างสะดวกก็แวะมาทักทายกันนะคะ มาส่งกำลังแรงใจกันเด้อ สวัสดีทักทายใครเอ่ย หนึ่งดวงตาเข้ามาเลยค่ะ มาทักทายคอมเมนต์คุยกันก่อน ให้ความรู้ ให้ประสบการณ์ดีๆ ซึ่งกันและกัน มีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน มันก็เลยเกิดอาการแพ้อากาศเนาะ กลางคืนก็ห่มผ้าบ่ค่อยได้ วันนี้เอามาคุยทักทาย